ส่วนใหญ่จะมีกลิ่นปากนะคะ คุยกับเพื่อนนี่ก็แบบว่าบางทีเพื่อนก็จะแบบ ไม่ค่อยอยากคุยด้วยเท่าไหร่นะ ขูดหินปูนทำให้ฟันบางลงทำให้ฟันห่างมากขึ้นหรือเปล่านะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกับหมอเจี๊ยบใน Fun Fun Friday กับหมอเจี๊ยบนะคะ ทุกวันศุกร์วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง ขูดหินปูนทำให้ฟันบางลง หรือว่าทำให้ฟันห่างมากขึ้นหรือเปล่านะคะ อันนี้เป็นคำถามที่พบบ่อยจากคนไข้ที่มาขูดหินปูน หินปูนเนี่ยนะคะเป็นสาเหตุของโรคเหงือกอักเสบ เลือดออกตามไรฟัน และก็ลุกลามจนเป็นโรครำมะนาดนะคะ หรือว่าโรคปริทันต์อักเสบ และในที่สุดถ้าเราปล่อยทิ้งไว้นานๆจะทำให้ฟันโยกและสูญเสียฟันไปในที่สุด คนที่มีหินปูนนะคะ ส่วนใหญ่จะมีกลิ่นปากนะคะ คุยกับเพื่อนนี่ก็แบบว่าบางทีเพื่อนก็จะแบบ ไม่ค่อยอยากคุยด้วยเท่าไหร่นะ แต่บางทีเขาก็ไม่กล้าบอกเรา ทันตแพทย์แนะนำให้ขูดหินปูนปีละ 1-2 ครั้งนะคะ แล้วแต่ว่าแต่ละคนดูแลตัวเองมากน้อยแค่ไหน หินปูนขึ้นง่ายแค่ไหนนะคะ วันนี้เราจะมารู้จักกับหัวขูดหินปูนนะคะ นี่เป็นเครื่องขูดหินปูนนะ นี่มันเป็นหัวมันนะ ถ้าเกิดดูดีๆจะเห็นว่าแบบเอ้ย มันแหลมๆนะ แต่ว่ามันแค่แหลม แต่ว่ามันไม่ได้มีความคมที่จะกรอฟันเราได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการขูดหินปูนก็คือการสั่นอะเพื่อกระเทาะไอตัวหินปูนแข็งๆอะให้มันหลุดออกจากผิวฟันเรานะคะ นั้นเนี่ยมันแค่ไปกระเทาะตัวหินปูนออกนะคะ ไม่มีการกรอหรือว่าไปขูดฟันให้มีความบางหรือว่าเสียหายแต่อย่างใดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวเรื่องฟันบางนะคะ ส่วนเรื่องที่ว่าเฮ้ยขูดหินปูนแล้วทำไมมันฟันห่างขึ้นนะ จริงๆก็คือว่าความจริงปรากฏ ถ้าเราปล่อยหินปูนเอาไว้นานๆ มันก็จะไปปิดบริเวณซอกฟันเราใช่ไหมคะ เสร็จแล้วมันจะไปทำให้เหงือกเราล้น แต่ว่ามันปิดรูนั้นอยู่ แต่พอเราไปขูดหินปูนปุ๊บ หินปูนมันหลุดออกปุ๊บ ไอ้ช่องระหว่างฟันอะที่มันเป็นเหงือกล้นเนี่ย มันก็จะปรากฏขึ้น มันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมฟันห่าง แต่ว่ามันเป็นห่างอยู่แล้ว แต่ที่เราไม่เห็นว่ามันห่าง เพราะว่ามันมีหินปูนเกาะอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือไม่ต้องกังวลเรื่องฟันบางฟันห่างเนี่ยไม่มี แต่ถ้าเราขูดหินปูนเนี่ยมันจะช่วยเรื่องโรคเหงือกต่างๆนะคะ เรื่องฟันโยกนะ แล้วก็เรื่องกลิ่นปากนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนควรจะไปขูดหินปูนอย่างน้อยปีละ 1-2 ครั้งนะคะ